DJPetjah เมื่อกี้ทำไมอาม่าเข้าห้องน้ำแล้วไม่ไม่ปิดประตูอ่ะ
อ่านั่นมันห้องน้ำคนแก่
ก็เดี๋ยวมีคนแก่ผู้ชายเดินเข้าไปทำไง
ไม่ไม่ได้ไม่มีไม่มีห้องผู้หญิง
ไม่ใช่มันผู้ชายก็เข้าได้ไปห้องน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ห้องน้ำคนพิการน่ะ
เออไม่ได้ค่ะ
ห้องน้ำคนแก่ เข้าได้ถ้าแก่ๆผู้ชายอ่ะ
เออ ช่วยไม่ได้แล้วง้อเดี๋ยวนี้บอกเปลี่ยนไหมล่ะ
ไม่อายเหรอ
ไม่อาย ว่าเสื้ออย่างนี้ใครใครเห็นบ่ไม่มีทางหรอก
สรุปลูกชายต้องยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูให้
อ่าลูกจะเฝ้าทำไมว่าไม่รู้หรือเฝ้าล่ะ
เอ้า
ทำไมต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้าไม่ต้อง
ก็เป็นห่วงอะต้องยืนเฝ้า
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอ้โห
อืมแต่จริง
เป็นห่วงเลยว่ามีคนไปเปิดประตูมานั่งฉี่อยู่
ใช่เรื่อง
วันนี้ เรามาคุยเรื่องนักร้องดีกว่ามารู้จักอัศนีไหม
ไม่รู้จัก <laughs> รู้จักรู้จักรู้จัก
รู้จักอัศนีไหม
รู้จักค่ะ
ไหนลองพูดชื่ออัศนีสิ
อัศนีค่ะ
ฮะ
อัศนี
อัศนีวสันต์
อัศนีวสันต์ค่ะ
เออ เขาชื่ออัคนีเหรอเขาชื่ออัศนี
อัศนี
เอออัศนี
มีสอง
<laughs> มีคนมีคนใบ้อยู่ตรงนี้ มีสองคนหมายถึง เขาชื่ออัศนีกับวสันต์
อัศนีกับวสันต์สองคน
เออ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
กี่คน
เขาร้องเพลงอะไรอัศนีวสันต์น่ะ <laughs> ตาเหลือกเลยตาเหลือก
จำไม่ได้
รออะไรอยู่คะ
รอคนขับรถมา
อ้าวไปไหนไม่ทราบครับผม พวกคุณไปไหนกันครับเนี่ย
ไปเที่ยวค่ะ
โอ้โหอาม่าเพลิดเพลินเลยนะเนี่ย
ละลายละลาย
นี่นั่งรถทักทายแฟนคลับเหรอคะ
ใช่
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย ให้มายืนตรงนี้สิมาไปไหนเนี่ยไปไหน
รองเท้าค่ะ มา
ดูรองเท้าหรือว่ารอลูกสะใภ้
รอลูกสะใภ้
<laughs> รอทำไมอ่ะ
อ้าว มาด้วยกันก็ต้องรอเนี่ย
เขาไปฉี่
รู้แล้วแต่ว่าโอ้โห
โอ้โห
น่าเกลียดมาก
อันนี้จะพาไปเดินก่อนเนี่ยอาม่าไม่ยอมไปนะจะรอลูกสะใภ้
อ่ะรอลูกสะใภ้
เดี๋ยวเขาก็เดินตามเราไปได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ได้ไม่ได้
เราไปเดินดูของก่อนไม่เอาเหรอ
อาม่าจะบอกให้ฟังนะเราทำตัวเราทำตัวดีๆไม่ได้ทำอย่างนี้
ก็เดี๋ยวเขาฉี่เสร็จแล้วเขาก็เดินตามมาไง โอ้โห นี่ พี่พาเดินไปถึงตรงนู้นแล้วเนี่ย ตรงนู้นอะ แล้วนางก็เดินกลับมาตรงนี้ถามว่าเดินกลับมาทำไม
ก็ก็รอลูกสะใภ้เด็
อ๋อเมื่อกี้ลืม
ลืมอะไรคะ
ลืมว่าเขาเข้าน้ำอยู่เหรอ
เปล่าบอกให้ยืนรอตรงนู้นบอกไม่ได้ต้องมายืนรอหน้าห้องน้ำ
อ๋อ น่ารัก
บอกบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนิวโทรมา
อย่าหาไม่เจอเหรอ
เออ
ไม่ใช่ เดี๋ยวก็บอกว่าทำไมอาม่าอย่างนี้วะ
เปล่า อาม้าบอกว่าเวลามาเดินห้างเนี่ยพี่ต้องเดินจับมือกับนิว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวอนิวจะคิดว่า ม้าเนี่ยแย่งความรัก
โอ้โห
ไปจากนิว
ชอบเฉย
ไม่ รักมั่ว
ก็บอก
จริงๆม้าบอกว่าเดี๋ยว
จริงๆอาม่าบอกว่ามาลาต้องต้องต้องจูงลูก
โอ้ใครจะไปคิดแบบนั้น นินทา
ตรงนี้อ่ะ
นินทาอะไร
ไม่บอก
เปล่า
นินทาอะไรลูกชาย
ปะมันได้ลิงชามีแต่ชม
โอ้โห หนังเรื่องอะไรนะเฮียที่สนุกมากอ่ะ
โพซิดอน
ดูหรือยังโพไซดอน
ไม่ยังไม่เคยดูไอเฮียบอกว่าจะซื้อให้ว่า
เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไร
โพซิดอน
พอจิรอน
<laughs>
ต้องภาคไทยนะ
อ่า
ภาภาษาอังกฤษแล้ว
ภาคไทยไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ
มีมี
ขออีกทีเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ
น่าจะมีค่ะเฮีย
พอจิรอง
มีปะ
ไม่มี
โพซีดองอ่ะ
อ่า
หนังเกาหลีนี่หว่า
ต้องหาภาคไทยให้เหรอ
อ่า
ภาคไทยจะมีแล้ว
แล้ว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 ของวันนั้น เรื่องหนึ่งอ่ะเรื่องไทยฮะมาดูอ่ะ
เรื่องอ๋อ
มันไม่ได้เป็น
เดี๋ยวนี้บางทีหาซาวแท็กยากกว่าไทยอีก
ไม่ ที่รักมาม้าอยากดู Transformer
เอาเหรอ
รถที่รักอ่ะเออ
ภาคไทยมีไหม
มี
อ่า
เรื่อง Transformer
อ่าได้รู้ยัง
ดูแล้ว
แล้วบ้านม้าดูดีวีดีได้ไหม
ฮะ
บ้านม้าดูดีวีดีหรือซีดี
ซีดีได้ซีดีฮะ
เพราะเดี๋ยวนี้มันเลือกภาษาได้หมดแล้วอะ
ได้
ซื้ออะ
อ๋อแต่ของเขาน่าจะเลือกไม่ได้เลือกได้เหรอ
เดี๋ยวนี้มันเลือกไทย
ได้ได้
ได้
ได้ปะ
ได้ได้
เลือกอะไร
เลือกภาษา
ไม่ได้
ได้
ได้มาเลือกไม่เป็นมากกว่า
เดี๋ยวนี้เลือกได้หมดแล้ว
รอ
เออ
งั้นเดี๋ยวไอ้พารากอนซื้อให้เลย อู้แต่ตื่นเต้นทั้งเรื่องเลยนะมา
อ่าก็เอาอีกของอีตึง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 เหมือนกัน
เออ
ของเรื่องอะไร
Transformer ไหนพูดสิ
ทำเปอร์มอ
เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะโพไซดอนอ่ะ
คอจิรอน
เออ นี่ครับผม ให้มาดู เปิดเสียงนะ
ใช่
เดี๋ยวอาม่าดูแฟนคลับอาป้องนวัดนะ
อ๋อโอ้ยเรื่องนี้แหละคนเล่นเล่นเล่น โอ้เป็นกับเออเป็นกับเยอะจริงๆเยอะเยอะกว่าเลย
เนอะ แฟนคลับอาป้องกับอาม่าเนี่ยคนไหนเยอะกว่ากัน
อ๋อเยอะกว่ากันหนอโอ้ยแล้วกล้าพูดคำนั้นอ่ะ แหม มันใช่
อ้าวอาม่าไปไหนอ่ะ
จะรอรถมารับ
รอรถตู้มารับ ถ่ายรูปกับอาม่าไหมคะ
ถ่ายรูปกับพี่เพชรจ้าด้วยได้ไหมคะ
อ่าได้ค่ะเข้าเฟรมกับอาม่าไปก่อนนะคะ
มาก่อนอ่ะเข้าเฟรมกับมาก่อ่น
นี นี่สวัสดีค่ะเข้าเฟรมเลยค่ะเข้าเฟรมเลยค่ะ